เห็ดแดงพี่น้อง บ่าวไชว่าก็แม่นพี่น้องเอ้ย มานๆๆๆ พี่น้อง บ่มีของกิน บ่มีเห็ด บ่มีหยังมาหาบ่าวไชได้พี่น้อง บ่าวไชสิพาเกิดเองเด้อพี่น้องเอ้ย เห็ด นี่ มานๆ เอา นี่ได้หาคราวเดียวเองพี่น้องเอ้ย ได้แล้ว ประมาณ 1 กิโลพี่น้อง กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สามารถทักทายสบายดีกันได้พี่น้องเอ้ย เนาะ มื้อนี้ก็มาพบเปาะกันเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องเนาะ มาอยู่กับช่องบ่าวไช ชนบทลาวคือเก่าคือเดิมพี่น้อง มื้อนี้บ่าวไชได้เข้าป่าพี่น้อง มากับทีมงานกันคือเก่าพี่น้อง สองคนเนาะ กับบ่าวแทนไซเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ บ่ มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องไปเบิ่งวิถีชีวิตเนาะ บ่าวไชเข้ามาป่าแน่ ไปออกไปหาเห็ดพี่น้องเอ้ย ไปเห็ด เห็ด บ่ฮู้ว่าชื่อเห็ดแม่นเห็ดอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ บ่าวไชสิเก็บ แต่ว่าเขาก็เคยกินอยู่พี่น้อง เป็นกินอยู่ บ่าวไชบ่จักชื่อเห็ดเนาะ เห็ดแดงเนาะ เว้ารวมแล้วพี่น้อง <laughs> มันเป็นสีแดงในเห็ดแดง เอา ทุกคนก็สามารถไปเบิ่งไปชมแบบคลิปยาวๆนำบ่าวไชได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ถือว่าบ่าวไชอยู่ป่าดงเนาะพี่น้องเนาะ ไปทุกคน เอาไปเบิ่งนำกันเลย เด้ ภาพบรรยากาศภูผาป่าไม้พี่น้อง ทางนั้นก็จะเป็นป่าแปกเนาะพี่น้อง ป่าแปก บ่อนที่บ่าวไชออกมาเก็บเห็ดคือบ่อนนี้เนาะพี่น้องเนาะ เห็ดออกมาหลายๆ พี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่ามันเป็นเห็ดอีหยังแน่ ไป บัดนี้เฮาเริ่มหาเด้ เห็นแหละ ดอกหนึ่งพี่น้อง พี่ ดอกนี้ ดอกนี้พี่น้องเอ้ย
โอ้ คัก
โอ้ คักหลาย เห็ดแดงพี่น้อง บ่าวไชว่าบ่ฮู้พี่น้องเอ้ย จักมัน เขาเจ้าเอิ้นว่าเห็ดอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าภาษาเฮาเอิ้นว่าเห็ดอันนี้เห็ดอีหยัง
เห็ดหาม
ฮะ เสียดหาม โอ้ ป่าเสียดหามเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็แม่นพี่น้องเอ้ย มานๆๆๆ พี่น้อง เด้ โอ้ย คักหลายพี่น้อง งามๆ พี่น้อง หากะมันเป็นมีตัวจุ่มแน่ ตัวบานแน่แล้วเนาะพี่น้อง อันนี้จะเบิ่ง เด้ ได้หลายเติบเด้พี่น้อง พี่น้องเอ้ย เด้ โอ้ มันหักแล้วพี่น้อง มานๆ พี่น้องเอ้ย เห็ดแดง พอดีเอาไปแกงนะพี่น้องนะ นี่ก็แม่น นี่ นี่
นี่
อุ้ย คักหลายพี่น้องเอ้ย
ตัวนี้แหละแซ่บ
นี่แหละ อยู่แบบวิถีชีวิตแบบบ้านๆ พี่น้องเอ้ย อยู่กับดินกินกับหญ้า เขาเจ้าว่า <laughs> อยู่ป่าอยู่ดง พี่ มาพี่ เบื้องนี้ เบื้องนี้ นี่ ดอกใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย เด้ อุ้ย เป็นตาสะออนหลายพี่น้อง ผู้ใดที่บ่มีของกิน บ่มีเห็ด บ่มีหยังมาหาบ่าวไชได้พี่น้อง บ่าวไชสิพาไปหาเห็ด มากับหมู่กันคือเก่าพี่น้อง ทีมงานสองคนกันคือเก่า มื้อนี้มาเก็บเห็ดอยู่ป่าดงเลยแหละพี่น้อง เบิดแล้วบ่ <laughs> ไปพี่น้อง ไปหานำกันเนาะ บางทีอาจสิมีหลายอยู่เด้พี่น้อง ฮะ ได้ ใส่ โอ้ เห็ดจุ่ม พูน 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 บักหลายๆ พูน โอ้โหย นี่เด้ โอ้ ตัวนี้ก็ใหญ่เด้พี่น้องเอ้ย
มันสิเน่าแล้ว
สิเน่าบ่
เอาบ่
เอาเลย เนี่ยเลย บางทีเป็นกินเลย พูน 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 นี่ พี่น้อง
โอ้ย คักเว้ย
โอ้ย คักหลายพี่น้องเอ้ย คักหลาย เห็ดมันเกิดเองตามธรรมชาติพี่น้องเอ้ย ก็เคยกินอยู่ เห็ดแบบนี้นี่ เห็นบ่พี่น้อง เอ้า บ่ โอ้ ดอกบานบักใหญ่ๆ เห็ดดอกใหญ่ๆ พี่น้อง เด้ เกิดเองนะพี่น้องเอ้ย เห็ดเกิดเป็นธรรมชาติพี่น้อง นี่ มัน เอา
คักเว้ย
ได้ละพี่น้องเอ้ย โอ้ มาพักเมืองพี่หลายหลาย อุ้ย บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าซื้อโลเท่าไหร่นะพี่น้อง ถ้าเขาเจ้าฮับซื้อบ่ใส่ก็สิหาพี่น้องเอ้ย บ่ฮู้ว่าเขาซื้อกันโลเท่าไหร่เนาะ เห็ดแบบนี้ ใส่ละ เอ้ย พี่น้องเอ้ย พี่ มีตัวเน่าแน่แล้วพี่น้องเอ้ย เด้ ตัวนี้มันเน่าแล้ว ยันบ่เป็นกินพี่น้อง เก็บตัวใดตัวมันบ่เน่า เก็บตัวนั้นมาพี่น้อง ตัวจุ่มๆ พี่ละ เลาะหาเก็บเห็ดพี่น้อง เอ้า พูน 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 บักละลาย เด้ พี่นะ ผักเบอร์นี่ พี่ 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 นี่ สองดอก
เน่าแล้ว
มันเน่าบ่ กินบ่เป็น ตัวใด เออ ตัวนั้นเอา พุ่น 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 ก็แม่น นี่นะ โอ้โห มานหลายพี่น้องเอ้ย แม่นบ่เห็ดตัวนี้ แม่นกันบ่ อย่าเด้อเว้ย ย่านมันบ่ถึก กินโลเลบ่ได้เด้อเว้ย โอ้ ตัวนี้มันเน่า ฮะ ทางนั้นบ่ หลังจากที่บ่าวไซเลาะออกมาหาเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย บ่าวไซสิเก็บภาพบรรยากาศเฮ็ดกินอยู่ที่สำนักหรือว่าสวนเขาเจ้าเนาะท่านผู้ชม เห็นอีกบ่ พู้นอยู่ลุ่มพู้น ป่าอยู่ลงพี้ละพี่น้อง พี้ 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 เห็นแล้ว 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 โอ้โห เก็บเลย
นี่ดอกหนึ่ง
<laughs> นี่บน อันนี้ก็ดอกหนึ่ง อันนี้ก็สองดอก คักหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ย เขาบ่กิน กิน พู้น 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 บักหลายๆ พู้น พี้ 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 มาหลาย หัน หัน อยู่ลุ่มมันก็แม่น อยู่นี่ก็แม่นพี่น้องเอ้ย เห็ดจุ่ม ฮะ พอแล้วบ่ นี่พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย นี่ มันบ่น่าเนาะ เห็ดอันนี้ก็แม่นพี่น้องเอ้ย เห็ดตัวนี้บ่ ตัวเขาซื้อเนาะ เอ้า ทง ได้แล้วพี่น้องเอ้ย เครื่องทง มันสิเต็มแล้วพี่น้อง หม้อสิเต็มแล้ว ไป ทุกคน นี่ พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง ดอกจุ่มดอกบาน เขาว่า พี่น้อง นี่ก็แม่น นี่ก็แม่นพี่น้องเอ้ย เอ๊ะ นี่ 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 พอแล้วไปจักเว้ย นี่ หาเก็บตัวนั้น
เออ ตัวนี้มีเสีย มาแบบนี้ครับ
หน้าๆ นี่คักเนาะ
เออ เห็ดโตสีแดงแบบนี้คือกัน มันส้มๆ แฮงแซ่บ
ตัวมันส้มๆ แซ่บบ่
ตัวนี้บ่ได้ส้ม
โอ้ เห็ดตัวส้มๆ มันเป็นเห็ดแบบใด เห็ดแดงกันบ่
เออ เห็ดแดงคือกัน
พี่ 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 ดอกตัวนี้บ่ได้ กินบ่ได้แล้วพี่น้องเอ้ย เออ อยู่เทิงพี้เด้อ ตัวดอกใหญ่ๆ พี่ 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 นี่ พี่น้องเอ้ย ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง เก็บเลยบ่แบบนี้บ่
บ่ บ่ บ่
นี่มันเน่า โอ้ นี่ นี่ เอาตัวนี้
ได้แล้ว
ได้บ่
นี่ตัวนี้
เออหยุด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  เออเคลียร์เคลียร์ขี้ดินเบิ่งให้เบิ่งให้ FC เบิ่งก่อน
อืม
แบบนี้ ดอกใหญ่ๆดอกหน้าๆมันจังแซ่บเนาะ
อืม
โอ้เสียดาย อ่ะ ไปทางไหนต่อบัดนี้เฮา
เลาะเลย
ว่าลงทางมันบ่ได้เด้
เลาะเลยแหละ
เลาะเลยเนาะพี่น้องเนาะ พาพี่พาน้องเขาเลาะป่ามานี่พี่น้องเอ้ย โอ้โหยเฮ็ดแบบนี้เขาจะบ่กินบ่
บ่
บ่เป็นกินเนาะพี่น้อง
อืม
เอ้ยเก็บ
โอ้ยสวยๆดอกไม้
<laughs> สวยๆเนาะ เอานี่นะนี่นะดอกตัวนี้นี่ตัว
ตัวไหน
อันนี้ตัวนั้นเออ
นี่
มันเน่าบ่ได้เน่าติ
บ่นั้นแต่ว่าเอาคิดว่าสิเอาตัวอันนั้นอีก พอแล้วเนาะ
ไปบัดนี้พี่น้องเอ้ย สงสัยมันพอได้แล้วพี่น้องพอดีแล้ว นี่คือทางบ่ใช่เดินทางมาครับพี่น้อง ภูผาป่าไม้เต็ม ทางนี้ก็ได้ กะว่าฮอตโลบ่มาพี่เบิ่ง
ได้
ฮอตบ่โล1โล
ฮอต
1โลได้ตัวนี้ได้
แม่นแล้ว
ถ้าเขาซื้อ1โลประมาณ50,000ก็พอได้ ซื้อบัตรแล้วเนาะ
อืม
สำนี้ได้หาข้าวเดียวเองพี่น้องเอ้ยได้แล้ว ประมาณ1กิโลพี่น้อง ทางนี้ก็จะเป็น
อืมอ่ะ
ผู้แปลกปลาแปลกเนาะพี่น้อง มาใส่เดินทางมา หาเห็ด
ฮะ ใช่
ถากลายบ่
นะครับ
โอ้ ถากกันหลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย ถากหลายหลาย โอ้โห
เอาอยู่เทิงอยู่เนาะ
อ่ะทุกคนถ้าผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งมาชม คลิปของมาใส่แล้วตั้งแต่ต้นจนจบรายการเนาะพี่น้องเนาะผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งมาชมก็อย่าลืมฝากเป็นกำลังใจ ให้บ่าวไซโดยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวไซเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจบ่าวไซเฮ็ดคลิปต่อๆไปบ่าวไซก็บ่มีหยังหลวงหลายขอขอบใจพี่น้องที่เข้ามาติดตามเบิ่งรับชมตั้งแต่ ต้นรายการจนมาฮอด นาทีสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ย